ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ ไปติดตามแนวทางการมีเวทีให้คนในชุมชนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ นอกจากจะสร้างความเข้าใจแล้วก็ยังช่วยพัฒนาความรู้ และยังนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น แนวคิดเรื่องเกษตรอินทรีย์บ้านศรีสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ใช้ในการพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ไขปัญหาในเรื่องของการพึ่งพาสารเคมีในชุมชน ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานค่ะ
ประเสริฐศักดิ์พิศวงขวัญเกษตรกรตำบลศรีสุข จังหวัดสุรินทร์เป็นอีกคนที่ปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตมาเป็นเกษตรอินทรีย์ โดยเน้นการจัดการระบบแปลงในพื้นที่ที่มีจำกัดให้มีความหลากหลาย ในรูปแบบของเกษตรผสมผสาน ทั้งข้าว ไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอยและพืชหมุนเวียนทำให้มีผลไม้กินได้เกือบทุกฤดูกาล
ไม่ต้องว่าต้อง ทำนาที่จำเป็นต้องสามสิบสี่สิบไร่แต่เราใช้นาแค่สี่ไร่เนี่ยมาแบ่ง จัดสรรพื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์อย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ โดยเฉพาะในตรงนี้คิดว่ามันมีทั้งพืช เรียกอะไรนะ รายวันรายเดือนรายปีก็น่าจะเริ่มโดยเฉพาะเรื่องผลไม้เราเหล่านี้มันก็จะเป็น พืชจะได้กินเกือบทุกฤดูไหมครับไม่ว่าจะเป็นละมุดฝรั่งมะม่วงเราก็ยังมีกินอยู่อันนี้ก็คือพวกรายรายปีเนาะ และมันสามารถกินได้ตลอดฤดูนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องต้องว่านี่คือทางออกที่ว่า คนเราสามารถน่าจะรอดได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะเรื่องปุ๋ยเคมีสารเคมียาฆ่าหญ้าพวกนี้เหล่านี้
นอกจากแนวคิดการทำเกษตรแบบไม่พึ่งสารเคมีแล้ว เกษตรกรในตำบลศรีสุขยังพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และหาทางออกร่วมกันในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องนโยบายและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน รวมถึงสวัสดิการชุมชน การออมเงินของชุมชนด้วย
เริ่มเข้ามารวมนำเพิ่นตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะครับ กับรู้สึกว่าได้พัฒนาหลายอย่างได้เรียนรู้กับเพิ่นหลายๆรูปแบบนะครับคือว่า เพิ่นก็ก่อตั้ง สวัสดิการชุมชนคือออมออมมือละบาทก็ได้เข้ารวมนำเพิ่นนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขหลายครับ เอ่ออย่างน้อยๆก็ ทางหน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็มีการออมกันอย่างอยู่อันนี้มันเป็นการออมของ ของชุมชนตำบลศรีสุขโดยเฉพาะนะครับคือของชาวบ้านจังซี่นะครับเพิ่นก่อตั้งมาก็เลย ก็รู้สึกว่าดีอยู่ครับไอ้อันนี้ขององค์กรตำบลศรีสุขเฮา
การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน ต้องอาศัยเวทีพูดคุย เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาร่วมกันของชุมชน ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ที่จะช่วยพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน